สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของความแตกต่างระหว่างระบบรับสมัครนักศึกษาใหม่กับระบบลงทะเบียนนักศึกษานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครมีคำถามอะไรรบกวนนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิป แล้วก็ไปถามในกลุ่มของมสธ.ใน Facebook นะครับ หรือว่าจะเป็นในลิงก์ของมหาวิทยาลัยเอง เพื่อเข้าไปสอบถามทางเจ้าที่โดยตรงนะครับ ผมเองจะไม่ได้เข้ามาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆ ดังนั้น ถ้าหากว่ามีคำถามอะไรใต้คลิป อย่าไม่ต้องถามนะครับ คือเข้าคลิกลิงก์ใต้คลิป แล้วก็ไปถามคำถามในกลุ่มของมสธ.ใน Facebook ได้เลย ถามกับทางเจ้าที่โดยตรงที่เป็นเจ้าที่ฝ่ายทะเบียนโดยตรงได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างทุกคลิปนะครับ พูดถึงเรื่องของความต่างกันทั้งสองระบบนะครับ ถ้าหากว่ามองเผินๆเนี่ย ทั้งสองระบบมันจะคล้ายกันเนาะนะครับ เหมือนกันเด๊ะๆ คล้ายกันเลย สี ตัวอักษร รูปแบบนะครับ แต่ว่าถ้ามองจริงๆแล้วมันมีความต่างกันอยู่นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเมนูนะครับ ระบบรับสมัครมันจะมีหน้าหลักกับกรอกใบสมัคร แล้วก็เข้าสู่ระบบตรงนี้เนาะ แล้วก็หน้าแรก หน้าหลักเนี่ยมันจะมี อ่า ข้อมูลประชาสัมพันธ์ คำแนะนำการสมัคร ขั้นตอนการสมัคร คู่มือนะครับ สำหรับคนที่อัปโหลดเอกสารไม่ผ่านเขามีคู่มือบอกนะ ตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษา ข้อมูลตรงนี้สำคัญ ใครที่สมัครไปแล้วนะครับ สามารถตรวจสอบตรงนี้ได้ แต่คนไม่ ไม่ชอบคลิกไปดูนะ คลิกแล้วมันจะเป็นหน้าที่แบบเนี้ย มันอาจจะ error นิดนึง แต่ว่าให้ refresh บ่อยๆนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ เราก็เลือกเนี่ย ปีที่เราสมัคร คือถ้าเป็น หนึ่งหกแปด ก็เลือก หกแปด นะครับ ปีการศึกษาก็ปีที่หนึ่ง เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ แล้วก็ใส่เลขที่บัตรประชาชนลงไป สามารถติดตามผลการสมัครได้สำหรับระบบการสมัครนะครับ สำหรับระบบลงทะเบียนนะครับ หน้าหลักมันก็จะมีแค่เนี่ย เราก็เข้าสู่ระบบเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนอะไรนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้มันก็จะมีแบบการเข้าสอบซ่อม สามารถสอบซ่อมได้แล้วนะครับ สามารถลงทะเบียนสอบซ่อมได้แล้ว ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดกันยายน เขาก็แจ้งไว้อยู่เนาะ แล้วก็เนี่ยลงทะเบียนแล้วเลือกแผนได้ภายในกี่วันเขาก็มีแจ้งบอกนะครับ หลายคนไม่อ่าน เน้นถามอย่างเดียวนะครับ อ่ะ นอกจากเมนูแล้วนะครับผม ระบบรับสมัครใช้สำหรับนักศึกษาใหม่ที่ต้องการสมัครเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ แล้วก็สมัครได้เฉพาะของปริญญาตรีนะครับ ถ้าหากว่าเป็นพวกสัมฤทธิบัตรก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะ อันนี้สำหรับสมัครปริญญาตรีนะครับ แล้วก็ ระบบลงทะเบียนสำหรับนักศึกษาเก่านะครับ ลงทะเบียน อย่างเช่นคนที่สมัครใหม่ หนึ่งทับหกแปด สองทับหกแปด ต้องมาใช้ระบบลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ในการเข้าใช้งานเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันต่างกันนะครับ ถ้าคลิกเข้าสู่ระบบนะครับ หลายคนกรอกไม่เสร็จสิ้นสำหรับสมัครนักศึกษาใหม่นะ ให้เข้าสู่ระบบตรงเมนูตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้ใส่ username password แล้วก็ให้กรอกตัวอักษรที่เราเห็นตรงนี้นะครับ username ส่วนใหญ่จะเป็นอีเมลที่เราสมัครหรือว่ากรอกไว้เป็นข้อมูลตั้งแต่ครั้งแรกที่เรากรอกใบสมัครออนไลน์ตรงนี้นะครับ อ่ะ ระบบรับสมัครนะครับ password มันจะส่งไปทางอีเมลที่เราแจ้งไว้นะ ส่วนใหญ่อีเมลอ่ะ ถ้าหากว่าส่งเข้ามาบางทีมันก็จะเข้ามาใน inbox นะครับ แต่ว่าระบบของอีเมลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail หรือ Hotmail ก็แล้วแต่บางทีมันจะกรองไปอยู่ใน Junk Mail แบบนี้นะครับ เราก็ต้องเข้ามาตรวจดูก่อนว่ามันมีอีเมลของมสธ.อยู่ในนี้หรือเปล่านะครับ แต่หากว่าบางคนชอบไปเนี่ย ไปดูใน delete item ที่มันเป็นถังขยะที่เป็นบิน อันนี้ไม่ใช่นะ ให้มาดูตรง Junk Mail แบบนี้นะครับ กล่องจดหมายขยะแบบเนี้ย ไม่ใช่มาดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นถังขยะสำหรับอีเมลที่เราลบแล้ว อันนี้จะยังไงก็มองไม่เห็นเนาะ ให้มาดูใน Junk Mail อันนี้นะครับ บางทีระบบของหลังบ้านของตัวอีเมลที่เราใช้งานอยู่ มันจะกรองอีเมลของมสธ.มาอยู่ตรงนี้นะครับ มาดู password ที่มสธ.เขาส่งมาให้นะครับ ทางนี้ถ้าหากว่าเรากรอกถูกต้องนะ มันก็จะมีเหมือนกันที่กรอกอีเมลไม่ถูกต้อง เพราะหลายคนเดี๋ยวนี้หลายคนก็ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ในการกรอกข้อมูลเนาะ หลายคนก็จะใช้โทรศัพท์ ซึ่งโทรศัพท์มันก็จะมีข้อดีข้อเสีย ข้อเสียอย่างหนึ่งของโทรศัพท์คือบางทีมันชอบ auto อะ auto กรอกให้เรา บางทีมันก็กรอกขาดกรอกเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้อีเมลที่เรากรอกไว้ใส่ระบบมันไม่ถูกต้อง มันก็เลยรับ password ไม่ได้นะครับ เวลาเราคลิกเนี่ยลืมผ่ารหัสผ่านเนี่ย พอให้ใส่อีเมลปุ๊บ อ้าว อีเมลเราระบบขึ้นว่าอีเมลเราไม่ถูกต้องหรือไม่เคยใช้งาน ทั้งๆที่เวลาเราอ่าสมัครใหม่เข้าไปกรอกเลขที่บัตรประชาชนแล้ว มันขึ้นว่าเลขที่บัตรประชาชนนี้สมัครไว้แล้ว ดังนั้นถ้าหากว่ามีปัญหาตรงเนี้ย อย่างเช่น เอ่อ เรากรอกแล้วอีเมลบอกอีเมลไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยไม่พบอีเมลอย่างเงี้ย แต่ว่าอีเมลที่เรากรอกมันถูกต้องนะครับ แล้วก็เรากรอกใบสมัครออนไลน์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเลขที่บัตรประชาชนมันฟ้องว่าเราสมัครแล้ว ดังนั้นเราควรติดต่อทางมหาวิทยาลัยเพื่อให้เขาไปยกเลิกการสมัครให้นะครับ ในกรณีถ้าหากว่าเคยกรอกอีเมลไปแล้ว แต่ว่าอีเมลที่เรากรอกไปมันอาจจะไม่ถูกต้องโดยตัวโทรศัพท์เรามันกรอก auto ให้ แล้วมันกรอกขาดกรอกเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ติดต่อมหาลัยเพื่อยกเลิกใบสมัครก่อนนะครับ ในกรณีถ้าหากว่ากดลืมแล้วใส่อีเมลแล้วมันขึ้นว่าไม่พบอีเมลที่เราเคยสมัครไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับระบบลงทะเบียนนะครับ username จะเป็นรหัสบัตรประชาชนนะ แล้วก็ password จะเป็นรหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็กรอกรูปภาพที่เราเห็นไป เราก็จะสามารถเข้าใช้งานของตัวระบบลงทะเบียนนักศึกษาได้ตามปกตินะครับ สองระบบนี้มันจะมีแตกต่างกันอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันคือเรื่องของการจ่ายเงินนะครับ ระบบรับสมัครนะครับ ถ้าหากว่าเรากรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องเข้าไปจ่ายเงินเนาะ อย่าลืมนะครับว่าระบบรับสมัครเป็นการสมัครพร้อมลงทะเบียน นักศึกษาใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่เป็นนักศึกษาใหม่เนี่ยสมัครแล้วเขาก็ให้กรอกรายวิชาพร้อมลงทะเบียนให้แล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะจ่ายกับทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ ก็คือเป็นจำนวนเงินที่บวกค่าธรรมเนียมแรกเข้า ค่าบำรุงการศึกษา ค่าเปลี่ยนแปลงประวัติ ค่าชุดวิชา แล้วก็ค่าสื่อการสอนครบทุกอย่างแล้วนะครับ คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะยังจ่ายไม่ครบใดๆทั้งสิ้น พวกนักศึกษาใหม่ระบบลงทะเบียนเขาคิดเผื่อไว้แล้ว มันไม่เหมือนนักศึกษาเก่าที่มันมีให้เลือกว่าจะซื้อไม่ซื้อวัสดุการศึกษา มันจะคนละระบบกันนะครับ ดังนั้นในพวกระบบของตัวรับสมัครเนี่ย มันคิดคำนวณให้ครบเรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจ่ายครบไม่ครบ คุณจ่ายครบแน่ๆนะครับ แล้วก็ตัวใบในการจ่ายของตัวระบบรับสมัครนะครับ เขาจะคิดว่าใบสมัครมีไอใบจ่ายมีอายุเจ็ดวัน แต่ความจริงแล้วมันมีอายุมากกว่านั้นนะครับเพียงแค่ถ้าหากเกินเจ็ดวันคุณก็ยังสามารถจ่ายได้นะสำหรับตัวระบบรับสมัครนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวระบบลงทะเบียนเนี่ย เวลาเราคลิกใบจ่ายนะครับ ที่จะไปจ่ายเซเว่นอีเลฟเว่นมันเขียนว่าใบใบจ่ายเงินมีอายุเจ็ดวันของตัวลงทะเบียนมีอายุเจ็ดวันตามนั้นจริงนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเอาเลยเจ็ดวันแล้ว ระบบลงทะเบียนนะครับ คุณสามารถเข้าไปยกเลิกใบจ่ายเงินที่ยังไม่จ่ายเงินได้ทางนี้นะครับ ถ้าหากว่ายังไม่จ่ายเนี่ย มันตรงเนี้ยช่องที่มันเป็นแดดๆเนี่ย หลังแสดงชำระเงินเนี่ย มันจะมีข้อความว่ายกเลิกอยู่นะครับ คุณสามารถคลิกเข้าไปยกเลิกได้สำหรับระบบลงทะเบียนนะครับ แต่ว่าระบบรับสมัครมันไม่มีให้ยกเลิกนะ ใบจ่ายเงินคุณสามารถใช้จ่ายเกินกว่าเจ็ดวันได้นะครับ ที่เอามาพูดไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าบางทีเข้าไปในกลุ่มของตัวมสธ.นะครับ เวลาที่นักศึกษาใหม่เข้าไปสอบถามคำถาม ที่พวกนักศึกษาเก่าก็ชอบแบบ สับสนกับระบบรับสมัครกับระบบลงทะเบียน แล้วเขาก็จะให้คำแนะนำให้คำตอบที่ไม่ถูกต้องนะครับ ที่เห็นบ่อยๆคือเรื่องของเนี่ยการเข้าใช้งาน username password เนี่ย เขาจะชอบตอบเป็นอะไรรหัสนักศึกษาเลขบัตรประชาชน เขาจะตอบเป็นนกแก้วนกขุนทองกัน ระบบรับสมัครจะใช้เป็นอีเมลที่เรากรอกไว้กับ password ที่ทางมหาลัยส่งไปให้นะครับ มันคนละอย่าง ก็เอามาฝากกันแค่นี้สำหรับเรื่องของความต่างของระบบรับสมัครนักศึกษากับระบบลงทะเบียน ยังไม่นับเรื่องของตัวเมนูต่างๆ ซึ่งระบบรับสมัครมันจะมีขั้นตอนที่เราต้องกรอกค่อนข้างหลายอย่างนะครับ คุณสามารถเข้าไปดู อ่า การสาธิตเรื่องของการสมัครได้ใน อ่า คลิปเก่าๆนะครับ ผมเคยพูดไว้แล้วล่ะนะครับ ที่มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งของตัวระบบรับสมัครก็คือเรื่องของเนี่ยวุฒิที่เรากรอกนะครับ เพราะบางทีวุฒิการศึกษาที่เราสำเร็จการศึกษาเนี่ย ตัวระบบมันมีไม่ครบนะครับ แล้วก็บางทีกรอกไปแล้วมันก็ไม่มีตัวสาขาวิชาที่เราอยากจะเรียน มันไม่ขึ้นมานะครับ ดังนั้นเราเข้าไปกรอกอื่นๆ มันจะขึ้นมาให้ทั้งหมดนะครับ ที่เราไปคลิกอื่นๆนะ แล้วก็กรอกวุฒิที่เราจบมา มหก คือมัธยมศึกษาตอนปลายนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นกศนหรือไม่กศนก็แล้วแต่คุณก็กรอกวุฒิให้มันถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ ปวส ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงอะไรเงี้ย คุณก็ควรจะรู้นะว่าวุฒิของคุณเป็นอะไรนะครับ ก็กรอกให้มันถูกต้องนะครับ แล้วก็ค้นหาหลักสูตรที่คุณต้องการสมัครก็เพียงเท่านี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะ วันนี้เอามาแค่นี้แหละละกันครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขวันหน้า แล้วก็ใครยังไม่ลงทะเบียนสอบซ่อมก็รีบลงทะเบียนก่อนวันที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับผม วันนี้ไปก่อนละกันครับ สวัสดีครับ
สำหรับคนที่เข้ามาฟังเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครต้องการสนับสนุนช่อง เพียงแค่คุณเข้ากดลิงก์ Lazada Shopee ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ไปช้อปปิ้ง Lazada Shopee ได้เลย ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมในรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการรวบรวมข้อมูลมาพูดคุยกันในคราวต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันกับแชร์ข่าวมสธครับ แชร์ข่าวทุกเรื่อง แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับมสธ แล้วก็การเรียนมสธ เพื่อให้เรามีความรู้อย่างมีเอ่อคุณภาพนะครับผม ไปก่อนละกันวันนี้ครับ สวัสดีครับ